ไปพูดระเบิด
เอาทางนี้ก็หญ้าหลายเนาะ
หญ้าหลายมันแล้ง
แม่นบ่
น้ำบ่หลาย
เออ
มันบ่ค่อยดีทางเนี่ย
ฝนบ่ดีก็น้ำ
มาไอ้ทางบ้านน้องเขางามแฮงเว้ย โอ้ เดี๋ยวว่าแต่เขาหญ้าตัวเนี่ย
หญ้า หญ้าทั้งเขา
โอ้ เขาเจ้าคือบ่ฉีดยาวะ
เขานกมันบ่ตายดอกสิ
แม่นบ่
โอ้ย ที่ไหนว่าตาย
แต่ว่าฝั่งทางนี้คืองามจังซั่น เออ ทางนี้เขามีไอ้น้ำอันนั้นดอกนี่
เกี่ยวของน้ำปัง
เขามีนาปังเขาดอกนี่
เออ
นี่ข้ามไปนี่ก็เป็นมูลเด้นี่
เขาใกล้น้ำเนี่ย เออ น้ำนี่เขาบ่ขาดน้ำคลองเนี่ยบ่ขาดดอก
บ้านเฮาคือบ่ต่อลงไปเนี่ย เอาเขาเฮ็ดคลองมาให้เราคือบ่เฮ็ดต่อไปอีก
มันบ่มีน้ำไปดอกบ้านเฮาอะ
เออ
คันปีนี้สิมันแล้งมันบ่มีน้ำไปเลย ถ้าน้ำบ่ไหลเลย ค่าตาน้ำก็มีอยู่ อันนี้น้ำก็อยู่ มีบ่รู้ดมเหมือนมีบ้านเฮาดอก มันบ่มา บ้านเฮาเกิดน้ำก็โตแล้ว
ซื้อทะเบียนรถหนูด้วยยานะ หนูไปหามาเมื่อวานเนี่ย
นี่ก็น้ำคลองนี่บ่ขาดนี่แหละเขาสูบมาแต่มัน
คือแห้งแท้บ่
แห้งแล้วเขาสูบแล้วเขาอะ
เออ
งานดิ่งควายกำลังเดี่ยวออกสิ รถลูกศิษย์เขามาข้างหลัง เดี่ยวออกตามสิรถรถนะ ซื้อรถ
อันมื้อนั้น
อันบ่อั้นนะ
ที่เดียนมาอันบอกหวยเนี่ยซื้อหวยลาวแล้ว ย่าไปจับอันหมายเลขได้ 990 มาไปออก 92 เลย
แต่ว่า 92 บ่ทันได้ออกเจ็ดปีนี่นะ แต่ว่ามันหังอั้น อั้นทุกงวดเด้
อั้นคือยังแนวไหนสิบ่อั้น อั้นตลอดล่ะ
หนูไปหามาเนี่ย
ที่ลอตเตอรี่ดาว
อั้นว่าอั้นมันเป็นเสาออกเขาก็อั้นไว้แล้ว
น้องขวัญจะตกใจเนาะ
เขาว่าขายแหละเขาว่า
ตอนสิออกรถก็มองกระจกข้างบ่มี พอหักหัวออกมาน่ะโป๊ะโลด
ทางหม่องนี่เขาเฮ็ดแล้วไปพ่อใหญ่
ใช่
ทางตรงไปน่ะ
แล้วแล้ว
แล้วเราบอกไปฮอดบางอย่างเลยบ่
เออ แล้วหมดทุกอย่าง
เล่นใส่กรอบ
ดีแล้วละทางอะ
เออ ทางนี้บ่งามเนาะเขาเนาะ
ทางไหนมันแรง
บ่งามทางไหนดอก
เออ ทางบ้านเฮางามกว่าเนาะ
เออ
มัน
ยังบ่มีงามมัน
น้องลองซุ่มมันได้บ่ ลองซุ่มงามบ่
น้ำลองซุ่มน้ำบ่เดียว
บ่
ครับ ตำรวจออกบ้านพื้นดอกน้ำอะ
บ่มีแต่ทางอัน
เจ้าไปฮอดมันไปหนองเสียก็บ่น้ำดอก
เออ
ตกไปทางนั้นคุณตัวคนเรื่องนี้นี่
คือว่าฝนตกดีอยู่
พ่อแม่เนี่ยไปสร้างเขาแล้วบ่มีนี่ปานใดมันตายแล้ว
อันนี้เขามีไก่ของคือสะดอกเนี่ย พอดีเขาเปิดแล้วห้องนี้ละเขาเปิดแล้ว
ทางตรงไปเขาเฮ็ดแล้วแล้วบ่
เออ แล้วแล้วนี่นะ เออ แล้วแล้ว
โดนกระตกว่านี่มันเลยบ่มีน้ำปานใด
ทุ่งหนองกาด้วย
ได้เกี่ยวกันเลยติ
มันจะเกี่ยวกับบ่ เพราะว่าเกี่ยวกับเกี่ยวเพียงแต่กับคนตกไปอีก มันก็จะหลาว
น้ำมีอยู่ น้ำมันออกจอดแล้ว ซ้ำนี่เขาต้องเปลี่ยนน้ำออกไปแล้วเนี่ย
แม่ย่าเฮ็ดทุกทง
สิเป็นดอกที่ไหนบ่มีน้ำ
เราเฮ็ดนาให้เขาเจ้าอีกบ่พี่
เดี๋ยวก็สูบได้แล้ว
แม่ย่า
โอ้ย เขาที่ถอกแล้วไม่สูบใส่แห้ง
สูบตัวถ้ากินแล้วสูบได้แต่มันต้องเขาก็ต้องสูบแบบนี้
มันบ่
เออ ของนี่แหละเขาบ่เกิดน้ำนี่มัน
โอ้ย ถนน 30 ปีครับนี่แล้วแล้ว
แล้วแต่โดนเลย
โครงการแก้มลิงเนี่ยก็เลยบ่มีไผเฮ็ด
แค่รถลง
ก็แม่แล้วเนาะ